เอาแล้วเลขขึ้นยาก กำลังบ่ายสาม มันนี่เลขนะ
อันนี้เฮ็ดหยังกินนี่อันนี้
ต้มจืดต้มจืด
อืม สวัสดีครับพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคน <laughs> พ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่สาวน้อยทุกท่าน
อยู่ไสเหรอ
อันนี้พ่อเชษยังอันนี้ครับ
ต้มจืดจ้าแกง
ต้มจืดโอ้เส้นเนาะอันนี้
ใส่เส้นวุ้นเส้น
ตัดเสร็จแช่น้ำไว้บ่บัดนี้หรือจั่งใด โอ้เพิ่นเตรียมไว้เพิ่นสิต้มจืดเนาะครับ แม่ครัวเพิ่นกำลังทำอาหารต่อครับ
ลมหนาวปะทะร้อนบ่ายค่ำนี้อีสานบนอีสานล่างมีฝนครับวะจ้า ฝนยังไงหมอลำอยู่ที่แสดงหมอลำก็ได้ไปถึงห้ายังคอยจะจะมีฝน เบิ่งพยากรณ์เขาว่าเขาว่าตามเขาอ่ะ เออ
นี่เจียวกระเทียม เจียวกระเทียมดองครับ อันนี้ต้มหยังอันนี้
ต้มจืด ขาไก่
เบิ่งแม่ครัวครับ ป้าดาครับ
มาแล้วหนาไปแล้วมันมันทำวิ่งก่อน
ป้าดาเป็นคนต้มเนาะครับ ลงมือเอง
มันนัวบอก
โอ้ ขาไก่พี่น้อง ขาไก่โครงไก่ มีแต่ตอนใหญ่ๆเลยครับ ขาไก่ครับ ขาอวบๆอึมๆ เป็นตาแซ่บขนาด ครัวหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ โอ้ หาเครื่องดื่มโดบเลยวันนี้เพิ่นเมื่อยเพิ่นว่า
อุตส่าห์อุตส่าห์ไปนั่งหลีเธอไปนั่งมีคนอยากอยากอื่นอยู่
<laughs> โดบเอ็มร้อยแล้วครับ อืม
ก็ได้มาบ่ถูก แล่นก็ได้หกล้าน
ใช้แรงงานเยอะเหนื่อย ดึโด๊ปเอ็มร้อยแล้ว
ตามันคันเมื่อมันก็
อืม
เบียร์สร้างเด้อ เบียร์สร้างก็ได้ยานะลอตเตอรี่มาที่ใบ
อะไร โอ้โห ห้าสิบ
บ่แม่นแผงหนึ่งพู้นบ่ซื้อ
ห้าสิบใบ
ปะดาเบียร์สร้างเด้อ
โอ้ยข่อยกินน้ำเนเด้อจะไปห้าง
เออเบียร์สิงก็ได้เบียร์สิงก็ได้
ข่อยข่อยได้เก้าใบ
เจ้าต้องกินให้ได้ห้าขวด
โอเค
คันเจ้ากินบ่เบิดข้อยปรับเจ้าเดะ
บ่ได้ไปใส่ดอกมื้อนี้ หมอหลอกหมอลำก็บ่ได้เบิ่งเขาดอกเนาะ
โอ้ย เออ ข่อยสิไปเต้นอยู่นะห้านหมอลำยิงอยู่ข่อยสู้
เอา อีหลี
บ่บ่ได้ไปเพราะว่ากินเบียร์เพิ่นเพิ่นถือลอตเตอรี่
เลยอยู่ คุณ คุณเนี่ยคุณนั่งย่ออยู่
ห้าสิบใบเนาะ
เออคุณสิบ่ได้ไปดอกเพราะว่าลูกพี่สั่งไม่ไม่ให้ไปเต้น
รอ
เออต้องอยู่
บ่ได้ ข้อยต้องไป น็อกแน็กหน้าร้านมื้อนี้
มื้อแลงมีคนเฝ้าเฮียนอยู่บ่ ก็บอกเจ้าภาพซื้อเบียร์มาสักสองลังเจ้าสินั่งเฝ้าให้เขาก็ว่า
นี่เด้ คนนั่งเฝ้าเพื่อนเนาะนี่เด้
ไปปดาบ่
นี่
เอาเหรอลุงเขาว่าเจ้านั่งเฝ้าเฮียนในมื้อแลง
โอ้ย บ่ได้ ต้องไปหาเงินก่อน
เอาสาดไปปูกลางไว้เนี่ยเขากลางเขากลาง หากินข้าวอยู่ทะลงทะเลอยู่เขาเบิด ฮะมื้อนี้เราบอกป้าเขาไปเมืองเขาเขาสุกเราบอกป้า
ยังยังไม่ถูก
บ่บ่ได้ปูง่ายได้น่ะไฟตาม
โอ้ ต้มจืดเนาะ โอ้ ลูกชิ้น ตับไก่ อันนี้ก็ตับไก่
โอ้ยมื้อนี้เก็บเงินแต่เช้าหนึ่งไหมไปเทอาหาร
อืม
ใส่
เงินเราเหี่ยนี่ เพิ่นใส่ บ่ได้ใส่แว่นตาดอกเงินใบซาวใบนี้หั้น มันเป็นกระดาษแข็งแข็งใสใส <laughs> โอ้ หอม กระเทียมเจียว
โอ้โห
อืม ต้องคนบ่อยๆ ทำไฟอ่อนๆ มันถึงไม่ติดกระทะ เชฟผู้นี้ก็มาแต่สกลพู้นเดะครับ มาจากบ้านหำเต่า <laughs> นำตัวมาด่วนเลยครับ ผู้นี้ <laughs> ป้าดาโทรนำเอาครับ หม้อต้มจืด อื้อหือ กำลังฟดกำลังลวงครับ ลมแรงครับพี่น้อง อันนี้ก็เชฟมาแต่สกลคือกันครับ
สองเทปสองเทป
ป้าดาเพิ่นโทรนำด่วนครับ สอง สองเชฟนี่
แดดนี่สมองแดดแดดแล้วมันจะแดด
แดดแห้ง
เอาเต้นให้ดูหน่อยหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
ดูหมอลำกับยายกิน อย่าดู อยากดูโดนหมอลำเลิก
โอ้ กับข้าวกับน้ำป้าดาเพิ่นเฮ็ดแล้วก็ยกไปตั้งไว้เนาะครับ บุฟเฟ่ต์เลยครับไผอยากหยังตักเอาเฮ็ดเอาเฮ็ดกินครับ มีแดดแหน่ มื้อนี้ โอ้ป้าดาเป็นคนขยันขนาดครับ <laughs> เฮ็ดกับข้าวอยู่ดีๆก็มาตากผ้าตากแพรอีกแล้วครับ ขยันคักครับ
ไปด้วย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 
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่ เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ไว้ชมคลิปต่อไปสวัสดีครับ